สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 4 สิงหาคม 2563 อยู่เรา 3 คนครับ ผมขวัญลามาเซียก่อติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
กลับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศกันเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่เราบอกกันเอาไว้ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับภารกิจหรือว่าการบ้านในการเสริมทัพของสโมสรที่น่าสนใจต่างๆ
อืม ครับ
ก็เริ่มต้นจากพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้เราทำลิเวอร์พูลทีมแชมป์ปีล่าสุดไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นคิวของรองแชมป์กันบ้างอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกว่าในซีซั่นที่ผ่านมามีช่องว่างจากลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม 18 แต้มด้วยกัน
นะพอสมควรดังนั้นเป๊ปกวาเดียโอล่าครับในฐานะหัวเรือใหญ่จำเป็นจะต้องเสริมทัพเพิ่มเติม เพื่อทำให้สภาพของทีมมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับในการกลับมาลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้า
อืม ครับ
วันนี้เรารวบรวมข้อมูลจากสื่อต่างๆ ทั้งสกายสปอร์ตเดลิเมลหรือว่าอื่นๆ เอามานำเสนอท่านผู้ชมว่าแมนซิตี้เนี่ยมีข่าวกับนักเตะในตำแหน่งไหนบ้าง
อืมอืม
นะครับเริ่มต้นกันที่แนวโน้มตอนนี้ก่อนนะครับเป๊ปกวาเดียโอล่าเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าซัมเมอร์ที่กำลังจะถึงนี้อาจจะมีการซื้อเข้ามาแต่คงไม่ได้เป็นการเปลี่ยนโฉมทีมทั้งหมด
อืม
ยังคงเก็บตัวหลักๆชุดเดิมเอาไว้หน้าเก่าเนี่ย 80-90%
ครับ
ครับผมก็เป๊ปเขาก็บอกไว้นะครับตอนหลังจะจบซีซั่นนะนักข่าวก็ถามถึงเรื่องแผนตลาดเขาบอกเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เราจะไปเสริม 8-9 คนในซัมเมอร์เดียวนะครับเพราะมันจะทำให้หลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปทั้งแนวทางการเล่นจิตใจความสดใหม่มันเปลี่ยนแปลงเยอะเกินไปซึ่งผมคิดว่าทีมของผมเนี่ยน่าจะยังคงเดิมนะเป็นผู้เล่นชุดเดิมอยู่ที่ประมาณ 80-90% ตัวเลขเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่า คนที่อยู่เนี่ยใครดีพอบ้างไม่ดีพอบ้างคุณต้องแสดงออกมาให้เห็นตอน pre-season อะไรแบบนี้
อืมอืม ผมว่ามันเป็นการรวมหลายๆปัจจัยนะครับสิ่งที่เป๊ปพูดก็เข้าใจเลยว่าถ้าเกิดมันเปลี่ยนเยอะเกินไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนทีมเกินครึ่งเลยถูกไหม
เพราะว่าแมนซิตี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
อืม
ใช่
มีจุดมีปัญหาจริงแต่ไม่ใช่ว่าปัญหาทุกส่วนมันมีแค่บางจุดถูกไหม
ถูกต้องแล้วไหนจะมีเรื่องของโควิด
อืม
-19 เข้ามาเกี่ยวข้องอีกถ้าไปทุ่มมหาศาลเกินไปเนี่ยไอ้รอบที่แล้วรอดจาก
อืม
Financial Fair Play มาได้แ
อ่า
ครับ
ต่หลังจากนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่
ใช่
ทีนี้มาดูตำแหน่งต่างๆกันบ้างนะครับก็แน่นอนตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งปีก
อืม
ปล่อยเลรอยซาเน่ครับไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เหมือนกับกำลังจะได้ตัวตายตัวแทนเข้ามาแล้ว
ครับ อืม
มีข่าวว่าบรรลุข้อตกลงกับเฟอร์รานตอเรสนะครับปีกจากบาเลนเซียได้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับจริงๆแมนซิตี้ก็ไม่ได้อยากจะเสียเลรอยซาเน่หรอกแต่นักเตะเขาอยากย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็ขายได้ค่าตัวถือว่าสวยทีเดียวสำหรับช่วงโควิด
ใช่ครับ
-19 แบบนี้นะครับซาเน่เนี่ยขายได้เงินเบื้องต้น 44 ล้านปอนด์และมี add-on อีก 10 ล้านปอนด์นะครับรวมแล้วเนี่ยประมาณ 54.1 ล้านปอนด์ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ
โอ้ ครับ
ส่วนคนที่เอามาแทนก็คือคนนี้ครับเฟรันตอเรสจากบาเลนเซียเป็นดาวรุ่งเหมือนกัน สื่อดังอย่างเดอะการ์เดียนบอกว่าค่าตัวก้อนแรก 24.5 ล้านปอนด์
อืม
รวม add-on เนี่ยไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ แต่อีกสื่อหนึ่งอย่าง Daily Mail บอกว่าถ้ารวม add-on แล้วเป็น 37 ล้านปอนด์ซึ่ง 37 ล้านปอนด์ก็เป็นตัวเลขใกล้เคียงกับตอนที่แมนซิตี้ไปซื้อเลรอยซาเน่มาเลย
อืม
นะครับอายุพอๆกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเฟรันตอเรสมาจริงๆ ข่าวบางแหล่งบอกว่าอาจจะเปิดตัววันนี้ด้วย
เออ
มันเป็นการซื้อทดแทนในลักษณะเดียวกันเลย
อ
ใช่
ดาวรุ่งเหมือนกันเป็นปีกเหมือนกัน
ืม
โอ้โห ชัดเจนมาก
4 ปีที่แล้วซื้อซาเน่ก็ตอนอายุ 20 มาตอนนี้ซื้อเฟรันตอเรสก็อายุ 20 เป็นการซื้อดาวรุ่งพรสวรรค์เข้ามาสู่ทีม
อืม ครับถือว่าเป็นการ
ทดแทนตำแหน่ง
วางแผนเริ่มต้นลงตลาดได้ไว
ใช่ครับ
สำหรับซิตี้เพราะว่าอย่าลืมว่าเฟรันตอเรสถือว่าเป็นดาวเตะเนื้อหอมคนหนึ่งนะ
และสัญญาเหลือน้อยด้วย
ใช่
สัญญาเหลือปีเดียวก็เหมือนเป็นการเหมือนบีบบังคับให้บาเลเซียต้องพยายามขายออกด้วยสภาวะการเงินก็ไม่ดีถูกไหม
อืม ถูกมีหลายสโมสรในยุโรปที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงด้วย
ใช่
นะครับแต่สุดท้ายก็เป็นแมนซิตี้ที่รวดเร็วกว่าได้ตัวนักเตะไปร่วม
ครับ
ผมว่าผมความรู้สึกผมว่าเสริมได้ดีนะถือว่า
ทีม อืม
อาจจะเทียบระดับแล้วไม่เท่าซาเน่แต่มันเอามาปั้นต่อได้ในระยะยาวหลังจากนี้
อืม
แล้วค่าตัวบวกลบคูณหารกันแล้วได้
อืม
ยังเหลือด้วย
กำไรนิดๆด้วยนะ
อ่าอันนี้คือตำแหน่งแรกที่เดินตลาดไปแล้ว
ครับ
ตำแหน่งต่อมาครับอันนี้คือเป็นปัญหาของซิตี้ตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถเสริมเพิ่มเติมได้หลังจากที่เสียแวงซองกอมบานีออกไป
ครับ
ก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมีข่าวแว่วๆมาว่า นาธานอาเก้ครับของบอร์นมัธเนี่ยเหมือนจะบรรลุข้อตกลงแล้วแต่ก็
อืม
ไม่พอครับอาจจะมีการซื้อมากกว่า1คนด้วย
อืม ครับ
ใช่ครับอ่ะเรามาพูดถึงนาธานอาเก้กันก่อนนะ
อืม
น้องเอก
ครับ คือน้องเอกหรือว่านาธานอาเก้เนี่ย บรรลุข้อตกลงเร็วมากเมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็41ล้านปอนด์
อืม
เป็นตัวเลขที่ไม่เบาเหมือนกัน
จริงๆเป็น40ล้านปอนด์แล้ว add-on อีก1ล้านปอนด์
ก็รวมแล้วไงรวมแล้ว41ล้านปอนด์
ครับ
นะครับแต่ว่าเขาบอกมันไม่พอนะครับแค่น้องเอกคนเดียวไม่พอยังมีชื่ออื่นๆเข้ามาที่แมนซิตี้จะซื้อเพิ่มอย่างเช่นคาริดูคูริบาลี
ตัวท็อปเลย
อืม
หรืออาจจะเป็นพวกสกิเนียหรือจะเป็นรูเบนดิอาร์สหรือจะเป็นดาโยอุบาเมกาโนเข้ามาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งเพราะเหมือนกับว่าเอาจริงๆแล้ว
อืม
ในรายของอาเก้อาจจะมองว่าเป็นเพียงแค่ backup ด้วยซ้ำ
อืม
แล้วอีกคนหนึ่งที่เข้ามาคือจะต้องเป็นคนที่เข้ามาวางบทบาทคู่กับอาเมริกลาปอ
อื
นั่นคือสิ่งที่แมนซิตี้วางเอาไว้คือเซนเตอร์2คน
ม ครับจริงๆมีแววว่าจะเสียหรือว่าปล่อยนักเตะที่มีอยู่อย่างโอตาเมนดี้หรือจอห์นสโตนสองคนนี้สื่อก็พูดถึงว่าดูจากคุณภาพแล้วยังไม่พอที่จะยืนเป็นตัวหลักได้
นี่
ผมว่ามันเป็นการอัปเกรดเชิงคุณภาพจริงๆนะ
อืม
คืออย่างตำแหน่งปีกเนี่ยผมว่ามันเป็นการแทนปริมาณกันคือคุณเสียไปคนหนึ่งคุณเอาเข้ามาใหม่คนหนึ่งแต่ว่าของเซนเตอร์ฮาล์ฟถ้าคุณปล่อยโอตาเมนดี้ปล่อยจอห์นสโตนแล้วคุณได้เกรดแบบนาธานอาเก้มาคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งคุณเอาตัวท็อปแบบคูลิบารีหรือสครีเนียมาคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ปริมาณเท่าเดิมแต่คุณภาพมันเพิ่มขึ้น
อ่า
ใช่คือถ้าทำได้อะผมว่า อ่ะเราต้องคิดว่าขายโอตาเมนดี้กับจอห์นสโตนออกไป2คน
อืม
โอเคราคาอาจจะไม่ได้แพงถ้าเทียบกับตัวที่ซื้อมาผมว่ามันจะต้องควักเนื้อนิดนึงแต่อย่างน้อยก็ยังได้ทุนคืนจากการขายอะ
ใช่ใช่
ผมว่าซิตี้ก็จะไม่ต้องควักเองแบบ
อืม
100%
อืม
ส่วนเอริกกาเซียเนี่ยกองหลังดาวรุ่งที่แววดีและคนก็ชมกันเยอะมากนะครับแต่ว่าอนาคตก็ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะว่ามีข่าวว่าอยากจะกลับไปอยู่บาร์เซโลนาเพราะว่าเขาเป็นเด็กปั้นของลามาเซีย
อืม อืมอันนี้คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ ตำแหน่งต่อมาแบ็กซ้ายนอกเหนือจากเซนเตอร์แบ็กที่มีข่าวอยู่ตลอด จริงๆแบ็กซ้ายเนี่ยคนก็พูดถึงกันเยอะนะ เพราะว่าแมนซิตี้แม้ว่าจะมีเรื่องของในเชิงปริมาณอ่ะมันเพียงพออยู่แล้ว
ครับ อืมอืมอืม
แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันเบนจามินเมนดี้เจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกซีซั่นนี้ก็ลงเล่นไม่ต่อเนื่อง มีข่าวแว่วๆว่าอาจจะมีการลงตลาดเพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับคือตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยสองคนที่เพียงพอก็คือเบนจามินเมนดี้เป็นตัวจริง
อืม
แล้วก็ตัวสำรองเป็นคนในภาพนี้ครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแต่ว่าก่อนหน้านี้สื่อดังอย่างเทเลกราฟเคยบอกว่าซินเชนโกพักหลังพอลงเป็นแบ็กซ้ายก็เล่นเล่นไม่เท่าไหร่
อืม
ส่วนเมนดี้เนี่ยตอนเป็นแบ็กซ้ายเวลาเล่นเกมรุกเนี่ยเล่นดีมาก
อืม
แต่พอเป็นจังหวะเกมรับก็ยังมีปัญหารวมไปถึงมีเรื่องของสภาพร่างกายที่บาดเจ็บค่อนข้างบ่อยด้วยเจ็บบ่อยจริงๆนะครับมันเลยทำให้ซิตี้มีข่าวกับคนในภาพนี้เหมือนกันครับเบนชิเวลของเลสเตอร์ซิตี้แต่แน่นอนครับเบนชิเวลถ้าจะเอาเนี่ยแพงมากครับเพราะว่า
มีปัญหา อืม อืม
เลสเตอร์ซิตี้ตั้งค่าตัวเอาไว้ rate 50 60 70 ล้านปอนด์เลยนะครับซึ่งมันดูค่อนข้างแพงมากแต่ข่าวมันออกมาต่อเนื่องจริงๆว่าแบ็กซ้ายเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ซิตี้คิดจะมีการเปลี่ยนแปลงคือโอเคเชิงปริมาณไม่ได้มีปัญหาแต่เขาวิเคราะห์ว่าซิตี้อาจจะต้องมองถึงความเสถียรและ
อืม อืม
คนที่เข้ามาแล้วไม่เจ็บบ่อยแบบเมนดี้แต่มีศักยภาพแบบเมนดี้
อืมจริงๆผมมองว่าไม่ใช่แค่แบ็กซ้ายด้วยนะสำหรับแมนซิตี้อ่ะเพอเพอแบ็กขวาอาจจะต้องมีการไปเหล่ๆใครเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าอย่างที่สื่อรายงานมาตลอดถ้าเราได้ติดตามข่าวของแมนซิตี้เขาอยากจะได้เซจิโรเบโต
แล้วก็จะปล่อยชูเอาคันเซโลออกไป
ใช่ตอนนี้ตัวหลักก็คือไคลวอลเกอร์
ใช่ครับ
นะแบ็คขวาของแมนซิตี้ที่ใช้งานระยะยาวแต่ว่าคนที่จะเข้ามาเบียดเพราะคุณต้องอย่าลืมว่าวอลเกอร์อายุอานามไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ
แตะเลข3ใช่ไหม
แต่เลข 3ใช่ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องหาคนเข้ามาทดแทนถ้าเกิดว่ายิ่งปล่อยกานเซโลออกไปแบ็คขวาก็จะต้องหาเพิ่มด้วย
ครับ
อืม
นะอันนี้คือตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งนะครับทีนี้มาดูความคิดเห็นของกูรูกันบ้างอดีตนักเตะครับอย่างไมก้าริชาร์ดออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าผู้นำในแนวรับแทนกองปานีต้องมาแหละสำหรับแมนซิตี้แบ็ก
ครับ อืม
อืม
ซ้ายเขาบอกว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้ยังไม่ได้แบบเดือดร้อนขนาดนั้น
อืม ใช่ ในมุมของไมก้าที่ช้าเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่หายไปคือความเป็นผู้นำแบบอย่างกองปานีเนี่ยตั้งแต่ซิตี้ไม่มีเนี่ยคนที่อยู่ในแผงหลักเนี่ยมันฝากความหวังได้เพียงแค่ลาป๊อกคนเดียวเขาบอกว่าเขาไม่ได้ไป
อืม
ดูถูกหรือลบเครดิตของทางพวกโอตาเมนดี้หรือจอห์นสโตนนะแต่แบบซิตี้จำเป็นต้องมีกองหลังคนใหม่ที่เข้ามาเป็นผู้นำในแนวรับและเล่นกับลาปอกอะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมว่าเราน่าจะเห็นเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าซิตี้ขาดอะไรบางอย่างไปจริงๆตั้งแต่ตอนที่ไม่มีกองปานี
อืม
ทีนี้ในส่วนของแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับก็มีข่าวใช่ไหมแต่ว่าทางเบนจามินทาง
ไมก้าริชาร์ด
ไมการิชาร์ดมองอีกแบบหนึ่งมาว่าจริงๆแมนบอกว่าเมนดี้พอได้นะช่วงหลังก็เริ่มเจ็บน้อยลงแล้วก็อยู่ที่เมนดี้ว่าจะแสดงผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปเพิ่มขึ้นได้ไหมในช่วง pre-season ก็ทำผลงานเป็นยังไงนะส่วนอีกคนนึง ซินเชนโก้เขาก็บอกว่าพอใช้ได้สามารถเป็นตัว rotation ได้ ดังนั้นเหมือนกับหลักๆไมการิชาร์ดบอกว่าแบ็กซ้ายไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เซนเตอร์คุณต้องเอานะ
อืม
เซนเตอร์ตัวท็อปคุณต้องเอา
อืม
ผมว่าถ้ามันออกมาในทรงเนี้ย จริงๆซิตี้ก็ยังน่าจะมีแผนการที่จะเอาทั้งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์แหละแต่เซนเตอร์จะเป็นลำดับความสำคัญที่ต้องมาก่อน
อืม
ใช่
ถ้าเกิด คุณได้เซนเตอร์แล้วคุณค่อยมองถึงแบ็กซ้ายและถ้าแบ็กซ้ายหาได้ก็เป็นเรื่องดีแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ตัวที่เล็งไว้อย่างเบนชีเวลผมว่าก็เกินกำลังที่แมนซิตี้จะทุ่ม
แพงไปครับ แพงไปครับ
อืม
แพงไป
ครับทีเนี้ยตามข่าวอ่ะเรามองอ่ะมีตำแหน่งปีกที่เข้ามาทดแทนในรอยซาเน่อย่างเฟรันตอเรสเรามองว่าขุมกำลังซิตี้ณเวลาเนี้ยยังต้องการตัวรุกเพิ่มเติมไหม
จากที่ผมดูซิตี้ซีซั่นนี้มานะครับผมรู้สึกว่า ตำแหน่งกองหน้าก็มองข้ามไม่ได้
อืม
คือโอเคเซคิโอ กุนอาเกโรยังเป็นกองหน้าตัวท็อปเหมือนเดิมแต่ว่าปีนี้ เริ่มมีอาการบาดเจ็บ
อืม
จริงๆกุนอาเกโรเคยมีช่วงที่เจ็บบ่อยๆแต่พักหลังเหมือนเริ่มไม่ค่อยเจ็บและปีนี้เหมือนกลับมาเจ็บอีกรอบหนึ่งส่วนกาเบรียลเชซุสเนี่ยถ้าคุณไปดูแค่เชิงสถิติอย่างเดียวอะสถิติก็ยิงเยอะนะ
โอ้ยิง assist เยอะ
ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์เยอะมากแต่ว่าจากที่ดูฟอร์มมาหลายๆครั้งกาเบรียลเชซุสมักไม่ได้มาในเกมสำคัญสำคัญแบบที่กุนอาเกโรทำได้
อืม อืม อืม
เชซุสจะหนักไปทางที่นัดเนี้ยนัดที่แบบเรารู้ว่าเราต้องถล่มเขาและเชซุสทำได้เชซุสยิงได้มาเลยทำให้หลายๆครั้งพอไม่มีกุนอาเกโรและเป็นนัดสำคัญสำคัญที่แบบต้องการความพิเศษจากตำแหน่งกองหน้าจริงๆมันขาดหายไปเหมือนกันแล้วหลายๆครั้งเป๊ป
ก็ยิงได้ อืม
กวาร์ดิโอลาต้องแก้ลองปรับแท็กติกเอาเบร์นาโดซิลวาไปยืนเป็น false nine เอาราฮีมสเตอร์ลิงไปยืนเป็น false nine เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าตรงตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมองข้ามไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ผมก็เข้าใจคือถ้าเอาแบบสมบูรณ์ perfect อ่ะมันก็ควรหาคนที่ดีๆเข้ามาอาจจะแทนเชซุสเลยก็ได้หรือ แต่ผมก็กำลังมองว่าถ้าเอากองหน้ามายืน3คนเลย ผมมองว่าซิตี้อาจจะมีเงินลงทุนถึงขั้นขนาดนั้นหรือเปล่าแบ็กซ้ายก็จะเอา
ที่ผมสื่อหมายถึงว่าอยากให้เป็นกองหน้าที่เข้ามาเป็นเบอร์ 3สักคนหนึ่งที่เป็นสืไตล์ที่มันแตกต่างออกไปเลย
อ ม อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดว่าบางนัดโอเคซิตี้บอลของซิตี้เป็นบอล possession football ครองบอลบุกใส่เขาแต่ถ้ามันมีกองหน้าอีกสไตล์หนึ่ง
เข้าใจแล้ว
คือแบบถ้าเกิดว่ากูนาเกโรลงไม่ได้ลองหย่อนเชซุสไปก่อนแต่เชซุสอาจจะไม่เหมาะกับการเจอกองหลังแบบนี้เจอทีมแบบนี้ลองเอาอีกสไตล์ลงไปไหม
อืม อื
เข้าใจแต่ทีนี้เบอร์3เนี่ยบางทีเสริมยากเหมือนกันนะต้องเอาคนที่เขายอมรับว่าเข้ามาแล้วจะเป็นเบอร์3อ่ะ
มให้มันเกิดความแตกต่าง อืม
พวก free agent นะเงี้ย
อา จจะต้องเป็น free agent ที่อายุเยอะหน่อยซึ่ง ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าแมนซิตี้เล็งแบบนั้นไว้หรือเปล่า
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่ได้เล็งนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าเอากองหลังให้ได้ครบเนี่ยแค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว
อืม
แล้วส่วนเดี๋ยวอาเกโร่เนี่ยเขาจะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียว
อืม
ครับ
อาเกโร่หมดสัญญาเมื่อไหร่
ค่อยหาตัวแทน
ซัมเมอร์หน้าเนี่ยคุณค่อยไปซื้อแบบ
ท็อปท็อป
top มาเลยอีกหนึ่งตัว
อืมอืม
มันก็มีวาระของมันในการเปลี่ยนอยู่อะ
อืม ครับ
อืม
อาเกโร่ยังใช้ได้อีกปีหนึ่ง
อืมนะแต่เราดูขุมกำลังของซิตี้แล้วนะคิดว่าก็อย่างที่เป๊ปบอกไม่น่าจะมีการเสริมแบบเยอะเกินไปเ
ใช่
อืมอืม
พราะว่าที่มีเขาก็แข็งแกร่งมากพออยู่แล้ว
ก็ 20 10 ถึง 20% ที่เขาบอกว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นเนี่ยเหล่ากองหลังเหล่าแบ็คขวาไอ้แบ็คซ้ายอะไรแถวๆนี้แหละผมว่าส่วนใหญ่อยู่หลังบ้านนะ
อืม
อืมอืมอืม
หัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็คือเกี่ยวกับการซ่อมหลังบ้านของแมนซิตี้
ครับ นะครับอ่ะโอเคครับนี่คือการบ้านของแมนซิตี้เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อนะก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผมว่าน่าจะคึกคักเหมือนกันนะ
อืม
ในตลาดซัมเมอร์นี้อาจจะปล่อยให้ทีมอื่นไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขายังมีภารกิจในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดี๋ยวพอจบภารกิจเสร็จอ่ะผมว่าเขาน่าจะ
ครับ ใช่
run ตลาดยาว
แล้วจริงๆผมว่าแฟนซิตี้ก็คาดหวังกับหลายๆอย่างของสโมสรเช่นพวกดาวรุ่ง
ๆ
gen ใหม่อย่างฟิลโฟเดนที่ปีหน้าน่าจะเล่นได้แบบดีกว่านี้อีก
ถูก
ครับ
หลังจากที่ซิลบาย้ายออกไป
ต้อง โอเคครับฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับซีรีส์การบ้านภารกิจเสริมทัพของแต่ละทีมที่ มีความน่าสนใจเราก็จะทยอยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
สลับกัน
ครับ
นะครับฝากติดตาม2ช่องทางเหมือนเดิมครับ Facebook กดไลค์กดแชร์
ครับ
YouTube กด Subscribe Channel Siamsport ด้วยวันนี้ฝากไว้เท่านี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ